วัดเรามาถึงป่อเต็กตึงแล้วท่านมีความรู้อะไรเกี่ยวกับผู้นำที่มาจากจีนครับ
คือสถานที่ที่เรามาตรงนี้นะครับในภาษาจีนเขาเรียกว่าต้าฟงจู่เมี่ยว คือเป็นศาลเจ้า แม่แบบของพระไต้ฮงครับและหรือว่าถือว่าเป็นแม่แบบของมูลนิธิป่อเต็กตึงทั่วประเทศไทย ยกตัวอย่างสมมุติว่าอำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับซึ่งอาจจะยังไม่มีมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับนะ เมื่อสมมติจัดตั้งเนี่ยก็จะมาขอจดทะเบียนเป็นสาขา ของวัด ต้นแบบนี้นะครับไปเพราะว่าถือแม้ว่า
แล้วพระรูปนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากประเทศจีนครับนะอยู่ที่เมืองประเทศเมืองแต้จิ๋วคือเมืองเตี้ยเอี้ยเฉาหยางนะครับคือแต่เดิมท่านไต้ฮง เป็นบัณฑิตนะครับเป็นราชการแต่พออายุได้ประมาณ50กว่าท่านก็สละโลกีมาบวชแล้วก็จาริกธุดงค์มาถึงเมืองเตี้ยวเอี้ยหรือเฉาหยางนะครับ แล้วก็ท่านมาพบเห็นอุทกภัยที่นั่นมากแล้วมีผู้คนล้มตายกันมากมายศพไร้ญาติเป็นเกลื่อน และท่านตั้งปณิธานว่าจะเก็บศพกับ แล้วก็นี่เองเป็นที่มาของมูลนิธิป่อเต็กตึง
แล้วท่านเป็นคนจังหวัดอะไร
เมื่อกี้รายละเอียดไม่มี แต่ว่าเป็นคนสมัย
ไหนบอกว่าท่านเป็นคนฮกเกี้ยนท่านไม่ได้เป็นคนแต้จิ๋ว
ผมดูในหนังสือของไทย ในหนังสือประวัติของไทยแต่ว่าพอมาที่นี่เขาไม่ได้เขียนรายละเอียด เพียงแต่พูดว่า
แต่ว่ามีบางกระแสบอกว่าท่านไม่ใช่เป็นคนแต้จิ๋วแต่กลับมาช่วยคนแต้จิ๋วมันก็ยิ่งดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นข้าหลวงเพียงว่าที่แน่นอนถ้าเป็นข้าหลวงมา
อ๋อเป็นข้าหลวง
ครับ
แล้วมาทีหลังทำไมกลายเป็นพระ
ก็ทีหลังก็ท่าน เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต นะครับนะ คือในประเทศจีนนะครับนะตอนที่ยังเป็นหนุ่มเนี่ยจะนิยมลัทธิขงจื่อนะครับพอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เห็นผ่านชีวิตมาเยอะเห็นถึงความไม่เที่ยงของชีวิตแล้วก็ไม่อยากจะ ต่อสู้ไม่อยากจะแข่งขันอะไรกับสังคมแล้วก็เลยสละโลกีวิสัยมาบวชในประเทศจีนมีมากนะครับนะที่แต่เดิมเป็นข้าหลวงเนี่ยพอถึงวัยกลางคน
อืม
ก็ จะสละ
ถือว่าช่วงนั้นก็ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนาออกบวชนะ
อ๋อก็แน่นอนครับสมัยราชวงศ์ซ่งศาสนาพุทธก็ฝังรากมานานแล้วครับ
แล้วทำไมท่านชื่อว่าไต้ฮงกงทำไมไม่ชื่อว่าไต้ฮงฝ่าซือฝ่าซือมันแปลว่าพระทำไมไปใช้คำว่ากงอ่ะ
ท่านอาจจะมี ธรรมฉายาของท่านนะครับนะแต่ว่าในประวัติไม่ได้ระบุถึงเพียงแต่ว่าเท่าที่ทราบนะครับคือเมื่อท่านมรณภาพแล้วทางเมืองแต้จิ๋วเสนอชื่อท่านไปยังเมืองหลวง ที่คือเมืองไคฟงในยุคนั้นนะครับว่าท่านเนี่ยเป็นผู้
เสียสละเป็นโพธิสัตว์ว่าไป
เสียสละ มาช่วยเหลือ สังคมสงเคราะห์นะครับนะควรที่จะ
ยกย่อง
ยกย่องเลยทางการก็ตั้งให้ท่านเป็นต้าฟงนะครับต้าฟงคือเป็นตำแหน่งถ้าแปลตรงตัวแล้วก็ ขุนเขาสูงที่ยิ่งใหญ่นะครับนะ
อ๋อ
ฟงนี่คือขุนเขานะครับยอดเขา
อ๋อต้าฟงเลย
ครับนะต้าฟงและจู่ซือนี่คือโจซือคืออาจารย์ที่เป็นปรมาจารย์เลยต้นแบบของอาจารย์นะครับนะ
แล้ว
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนอกจากในเชิงนี้แล้วในเชิงสังคมวิทยานะครับนะท่านก็ถือว่า เป็นต้นแบบหรือเป็นแม่แบบของสังคมสงเคราะห์ นะโดยเฉพาะอุทกภัยแต่พอมาถึงประเทศไทยนะครับก็ได้เปลี่ยนรูปนิดหน่อยจากอุทกภัยเป็นภัยต่างๆโดยเฉพาะภัยจากอุบัติเหตุมากนะครับมีการเปลี่ยนรูปหน่อยแต่ก็ยังถือเป็นกิจกรรมทางสังคมสงเคราะห์อยู่ดี
เลย แจกโลงศพ
ครับครับ
คนตายคนยากจนเนาะ
ครับ
แล้วทำไมท่านลงท้ายคำว่ากง
คือ อ๋อกงนี่เป็นคำว่าแปลว่าเจ้าครับนะแปลว่าเจ้า
แปลว่าเจ้าแปลว่าเทพเจ้า
ครับ เช่นคำว่าจี้กงหรือว่ากวนกง
จี้กง กวนกงกวนกงก็คือ กวนอูเทพเจ้ากวนอูอ๋อ
ครับ ใช่กวน นะครับนะจี้นี่แปลว่าช่วยเหลือนะเพราะว่าท่านจี้กงก็ช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดก็เลยเรียกว่าจี้
อ๋อเป็นเทพเจ้าแห่งการช่วยเหลือ
ครับนะมันก็ฉือจี้คำนั้นนะครับนะ
อ๋อโอ้เนี่ยคำนี้ลึกซึ้งเลยจี้กงเทพเจ้าแห่งการช่วยเหลือนี่เอง
ครับ
พันไต่ฮงกงก็คือเทพเจ้า ไต้ฮง
เทพเจ้าไต้ฮงครับ
ไม่ต้องไปลงท้ายว่าฝ่าซือ
ก็ไม่ใช่
ยกย่องคำว่าไต่ฮงไปเลย
แล้วก็สิ่งสำคัญ ท่านจะมีบทบาททางสังคมสงเคราะห์มากกว่าในเชิงศาสนา นะครับ
ก็เป็นเชิงโพธิสัตว์ช่วยเหลือื
ค อท่านไม่ได้เน้นว่ามาเผยแพร่ธรรมมาสอนเรื่องหลักคำสอนอันใดนะแต่ท่านมาเน้นเรื่องสังคมสงเคราะห์ซึ่งเข้ากับชาวบ้าน
โอ้โหชัดเจน อืม
โดยเฉพาะตอนยุคที่ประสบอุทกภัยภัยพิบัติธรรมชาติตอนนั้นจะถ้าหากว่าเราจะเอาเรื่องทางจิตวิญญาณมาสอนชาวบ้านคงจะสอนไม่รู้เรื่อง
ยังไม่ใช่ยุคนั้นใช่ไหมเพราะ
นะครับนะก็เลยต้องเอามาประยุกต์
ในมิติของนั้นหมายว่าถ้าศาสนาก็คือเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเรื่องสังคมเนี่ยก็คือเรื่องต้องช่วยเหลือสังเคราะห์สังคมถูกไหม
ใช่ครับ ศาสนาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพระของเณร
อืมอืม
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสังคมเลยนะครับนะแต่ว่าท่านมาเปลี่ยนรูปนิดหน่อยนะครับมาเป็นช่วยเหลือสังคม
อืมอืม
มากกว่าที่จะ นั่งหลับตาอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็ทำให้
ครับ
ท่านก็เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งของคนจีนซึ่งปกติแล้วเทพเจ้าคนจีนนี่จะเป็นวีระบุรุษหรือว่าเป็นหมอไม่ใช่นักบวชทางศาสนาพุทธแต่ท่านก็เป็นหนึ่งในบรรดาเทพเจ้าจีนที่เป็นพระนักบวช นี่คือความแตกต่างจากพระเจ้าทั่วไป
ครับขอบคุณมากครับผมจะไปดูป้ายของเทพเจ้าไต่ฮงกงนิดหนึ่ง นี่แล้วมีคำอธิบายตรงนี้พอดี ศาลเจ้าไต่ฮงกงประดิษฐานจำลอง
นักสังคม
มหาเถระผู้มากด้วยเมตตากรุณาเนาะสมัยราชวงศ์ซอง
อ่า
พันปีที่แล้ว ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2452 อันนี้คือทำในเมืองไทยนะ
ในเมืองไทย
เป็นพระนักพัฒนานักปฏิบัติสังคมสงเคราะห์ จริวัตรงดงาม เป็นแบบอย่างเป็นรากเหง้างานสังคมสงเคราะห์ของมูลที่ปอเต็กตึ้งในปัจจุบัน เก็บศพสงเคราะห์ไร้ยากสร้างถนนสร้างสะพาน ช่วยเหลือผู้ยากไร้โอ้โห คุมสร้างงานความดีจนเป็นที่จารึกในดวงจิตวิญญาณของคนจีนไม่รู้ลืม ท่านถึงมรณภาพบรรดาศิษย์ก็เลยสร้างอนุสถานให้ท่านโอเค จบ